สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าวันที่ 9ครับผม มื้อนี้คนน้อยพาคนน้อยมาซื้อขนมครับ เนื่องในโรงเรียนประถมนะครับ โรงเรียนมาตรทรโนนแพงประชาสรรค์ได้จัดกิจกรรมวันเด็กนะครับ โรงเรียนที่ ลูกสาวไปร้องเพลงรถแห่ไปทำบุญเมื่อกี้แหละครับ ทำบุญงานประปาโรงเรียนนะครับ มาแล้วมาหาเลือกขนมไปทำบุญไปงานเด็กหน่อยนะครับ งานวันเด็กนะครับ ทางโรงเรียนได้จัดงานวันเด็กขึ้นมื้อนี้นะครับ ทางโรงเรียน คุณแม่แหม่มกำลังเก็บใส่ตะกร้านะครับ ได้หยังได้เนาะ ได้หยังไป ร่วมกิจกรรมวันเด็กเนาะมื้อนี้เนาะ
หลายอย่างเลย
มื้ออื่นก็จะเป็นของ เทศบาลโรงเรียนเพชรจ้านะครับมื้ออื่นโรงเรียนเจเพชรก็สิได้มาร่วม พาลูกคนน้อยมาร่วมกิจกรรมนำครับ ของเทศบาลตำบลขวาวกับของ โรงเรียน ของเพชรจ้าอยู่ในอำเภอเสนะครับ เดี๋ยวจะประมาณนี้ ไอ้น้อคนหน่อย
ใส่หลักว่าไปถ่ายลูก
ไปอยู่เขาไปข้างในหุ่นคนหน่อยไปข้างในอยู่ เดี๋ยวจะเฝ้าไป ขออนุญาตนะครับ ไปเนาะ
550ค่ะทอน10
ไม่ยังแน่ละเนาะหน่อย หูนเห็นตาหลังไวๆครับ โอ้น หาขนมนมเนยไปให้เด็กน้อยไปร่วมกิจกรรมวันเด็กนะครับ เปิดหูมา ลุงตุงนั่งแล้ว <laughs> ขันเตรียมตะกร้าเอาไปไว้ก่อน เอาไปไว้ก่อน เอาไม่เข้ามา โอ้ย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 พัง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 
วันนี้มาซื้อขนมนะคะ ไปแจกเล็กหน่อย
กิจกรรมวันเด็ก
นะคะ ขอบคุณมาลัยจากพ่อพ่อแม่นะคะให้มา ไปซื้อขนมไปบริจาคเด็กน้อยเด็ก ๆนะคะ เราจะแบ่งสองที่เนาะ แบ่งสองหมุนเพราะว่าแต่ละหมองกะเด็กน้อยพอหลาย
มืออื่นนะมันบ่
มื้ออื่นก่อนออกไปงานค่ะ
มืออื่นจะอยู่เทศบาล แล้วก็โรงเรียนของเพชรจ้าในเมืองนะครับในเซ
ไปโรงเรียนพี่จ่านำบอก
น่าจะมือมื่นโรงเรียนเพชรจ้าจัดพร้อมกัน
ไปแต่หมออันนี้มันสิเฮาสิบ่ทัน
บ่เป็นหยัง
ต้องไปเยี่ยมคุณย่าอีกด้วย
เออ แล้วแต่สถานการณ์นะครับ ไปถือไปข้างนอกก่อนถ้ามันหลาย
มีของดอกพ่อ
จังเข้ามาใหม่ เอาตะกร้ามาใส่บ่ได้มันเต็มตะกร้าน้อย
จ้ามันเต็มไว้ว่าสู่เขาดอก
อุ้มมาเลยนะเอออุ้มมาเลย
แม่นเอาอุ้ม
เออใส่กระลังเลยก็ได้เอา
บ่
ใส่กระลังเลย เออ
อืม
มันนั่นก็ขอกระลังเพิ่นไปนำเลย
แม่น
แม่น
เพิ่นแต่งกำลังมาอยู่คน
นี่ก็มี
เออเพิ่นบ่ทันได้คิดอันนี้เออน่าจะเอาไปคิดเอา อันไหน
อันนี้
คอฟฟี่เหรอ
เออเล็กน้อยกินดีๆเออ
นี่เหรอ เอาแล้วดิเอาอีกเหรอ
บ่
นี่จะคอให้สิ
นี่เด้
เอาอีกบ่
เอาละบ่นี่เอาเนี่ยเก็บกุ้ง อยู่ข้างในของแม่อีกสองตะกร้า
บรรยากาศนะครับ
ชื่อบ่ถึง
เอา
เอาอันซ้ำเลยเนาะคุณสละก็ตกว่าเหมือน
ไป
ไปหอบไปก่อน
หันสามก่อนสามตะกร้า
ช่องใดทางไงทางกว้างย่างไปก่อน
หลายไปเนี่ย
หลายสาม
หลายเติบแล้วลูก มื้ออื่นก็อยู่เทศบาลนำ
เออ
แบ่งไปเทศบาลนำมื้ออื่น
ถ้าอันนี้ก็เป็นขนมปี๊บเอาก็ได้มื้ออื่นเทศบาล ให้เพิ่นไปแบ่งเอา สร้างน้อยบ่เอาสร้างน้อยบ่ เอาบ่
เออสร้างน้อยนำสร้างน้อยนำ
สีนี่สีนี่แซ่บนี่
อู้สร้างน้อยแต่สมัยผมเป็นเด็กน้อยเด้นี่ครับนี่ยังอยู่ตัวนี้
ให้เด็กน้อย
น้อยน้อยๆนี่
โรงเรียนบักเพชรอีกเด้มื้ออื่นนะโรงเรียนน้องอีก
ไปเทศบาลเลย
เออไปเทศบาล
อันนี้มันสอง
แต่ว่าของน้องนี่ร่วมน้ำครูอยู่แล้ว
เอาตัวนี้เลยมาจาก
อีหยัง
นี่อยู่พลัง
พาไก่บ่
เออเอาค่ะ
ลบคะแนนลูกลบคะแนน
อ้าว
นี่ประมาณนี้นะครับ
เอาสิ
คนบอกเขาไปหยิบเอาที่ไหนนึกว่ามันเสียว่า
เดินไปหยิบมาเลย เดี๋ยวลังหนึ่งเต็มๆน่าจะได้สองลังนี่นี่แนวนี่
เดี๋ยวไปเคลียร์ให้
เออ
เวลาแม่เขาไปซื้อบันไดบุละอยู่ใส่มือจ้า
ห้ามแล่นรถเร็วเด้อเพราะว่าของสตกบ่ได้ปิดฝาดอก
เอาปิดได้อยู่ เดี๋ยวไปเคลียร์ของหลังรถปิดฝาเอา
จับขนมแล้วแม่ลูกจับขนมขนมแม่
หอบมาเลย อุ้มมาเลย เดี๋ยวๆๆๆหนึ่งสองสาม เอา เอาไม่หน่อย ไปแคบเอาก็ได้ นี่นะครับ แม่เขาจับนะครับจับลงล่างให้
เออ
ยังบ่คิด
บ่
ไปกินของแม่ก็จะซื้อ
นั่นเลยนะ
เอาพี่พ่อ
ใช่ เปลี่ยนเอาหยัง
เอาจังซี่เด็กน้อยมันจังคู่กัน พอแบบนั้นมันเป็นแบบ แกะแล้วมันสิเป็นแผ่นได้ไหมมันกินแบบ เอาจังซี่
ไหน
ข้าวเกรียบปูจ้าอย่างสิเด็กๆเขาแบ่งกันได้มัน
อืม
ปูไทย
ปูไทย ไหนอีก
เอาอยู่
ไป
จะได้คนละห่อหนึ่ง
เดี๋ยวพูดละห่อไปเลย นี่มันนะครับ แล้ว
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้สองลังพอดี
เมื่อกี้เท่าไหร่ละ
21
2 3 4
ครับผม มาพี่ลูก สองลัง ใส่รถพอดีแล้วครับเต็มหลังรถพอดี <laughs> ของวันนั้น มาแล้วครับ ไปรษณีย์อำเภอเสรภูมิ ขอซื้อของที่ไปรษณีย์นะครับ
อันนี้เขาจะแต่งไว้แล้วติ
แมนอันนี้
เพิ่นบ่แม่นของเขา
โมอันนี้เพิ่นแต่งไว้แล้วนี่เป็นชุดเป็นชุดนี่ ชุดละชุดละ
เพิ่นเอาไปร่วม โรงเรียนบักหล่ะ
แมน
บริการกันแล้ว เอาด้านหน้าด้านในครับเดินเอาพวกเอาหอมแดงกระเทียมพริกแห้งมากันแล้วครับ หอมแดงหัวใหญ่ๆใส่จัมโบ้ครับมื้อนี้เอามาบริการคุณลุงคุณป้ากันฮอดหน้าบ้านหน้าเรือนกันแล้วครับเดินเอาพวกเอาพริกแห้งหอมแดงกระ
โอเคนี่นะครับขึ้นรถเรียบร้อยได้สองลัง
ของไปแจกเด็กๆแล้ว
อืม
เดี๋ยวมือกับซื้อไปโรงเรียนนอนอีก เนาะ
เออ
โรงเรียนคือจ้ะ
ฮะ ปิดคลิปให้พ่อหน่อยลูกพอดีแล้ว
โอเคค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคะแนนที่พ่อแม่ร่วมเฮ็ดบุญเนาะค่ะก็ขอให้ร่ำรวยทุกๆคนเด้อไปเจอกันที่โรงเรียนนะคะ
นี่บ๊ายบาย
ตอบแล้ว บ๊ายบาย